ค่ะมาเบิงเรื่องของการป้องกันภัยออนไลน์กันแน่นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนต้องให้ความเข้าใจและก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ร่วมกับทางสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ได้มีการบูรณาการร่วมกันลงพื้นที่ให้ความรู้ป้องกันเท่าเอ่อเท่าทันภัยออนไลน์ค่ะ โดยที่วัดป่าปะปูนนะคะตำบลหน้าบัวอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นางสาวสมธิดาจะเกรงประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ร่วมกับทางสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์โดยนางวิลาวันแสนจันทร์สถิติจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยทีมงานค่ะได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมให้ความรู้ป้องกันเท่าทันภัยออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์ดิจิทัลและการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์หูทันภัยโลกออนไลน์ และก็มีการรับสมัครอาสาสมัครดิจิทัลนะคะ ให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองท้องที่นะคะ และก็ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วมจำนวน สามสิบห้า ราย โดยกิจกรรมในเทื่อนี้ก็ได้สร้างการรับรู้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ฮู้เท่าทันกลโกงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งในปัจจุบันประชาชนส่วนใหญ่ก็ฮู้เท่าทันและก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้เทคโนโลยีหลายขึ้น แต่ก็ยังมีกลุ่มประชากรบางส่วนที่ยังเข้าบ่ถึงเรื่องของข้อมูลข่าวสาร อย่างเช่นเยาวชนผู้สูงอายุและก็ประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งการเช็คข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านเพจ Facebook ข่าวจริงประเทศไทยนะคะ ต่อต้านเฟกนิวและก็สายด่วนผ่านหมายเลข หนึ่งสองหนึ่งสอง โอ ซี ซี รวมทั้งข่าวสารเตือนภัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภัยออนไลน์ นอกจากนี้ก็มีการแนะนำนะคะเรื่องของช่องทางการรับสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารนโยบายรัฐบาล และก็ข่าวสารในพื้นที่ รวมทั้งรายการผู้ว่าสุรินทร์มาแล้ว ทางสวทสุรินทร์ก็มีการดำเนินการประชาสัมพันธ์นโยบายรัฐบาล ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ ผ่านหอกระจายข่าวสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้ประชาชนในหมู่บ้านเข้าถึงข้อมูลได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ